สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ 27 พฤศจิกายน 2567 จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เป็นห่วงนะคะ ใครไปให้กำลังใจลูกชายหน้าเวทีก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้ก็มีคิวงานเดือนธันวาคมของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ อันนี้ก็จะอัปเดตทั้งเดือนนะคะ แล้ววันต่อๆไปก็จะอัปเดตรายวันค่ะ งานแรกของเดือนธันวาคมนะคะ ก็โพสต์จาก Facebook นะปลานิพาประดิษฐ์ขำค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะปลานะคะสำคัญมากรีบไปกดติดตามค่ะ เพราะนะปลาไลฟ์สดให้เราชมในทุกๆงานที่น้องไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะ จะได้มีความสุขพร้อมๆกับ FC แม่ๆ FC แฟนคลับหน้าเวทีเนาะเขามีความสุขเราก็ยิ้มไปด้วยกันกับเขาอยู่ทางบ้านก็มีความสุขได้นะคะ ให้กำลังใจน้องผ่านน้ำปลาได้เลยค่ะ งานแรกของเดือนธันวาคมนะคะ วันที่ 1 ธันวาคม ก็เป็นงานปิดค่ะ วันที่ 3 นะคะ งานกินปลากินเห็ดอาหารรสเด็ดอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ งานนี้น้องขึ้นแสดงเวลา 21 นาฬิกาค่ะฟูเบิร์ดเอ้ยไม่ใช่ full band ค่ะ <laughs> ขออภัย full band นะคะ แล้วก็วันที่ 4 ซ้อมคอนเสิร์ต วันที่ 5 คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดไทยหับไทยหาบค่ะ วันที่ 6 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค วันที่ 7 คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดไทยหับไทยหาบค่ะ แล้วก็วันที่ 8 มี 2 งานนะคะ งานแรกนะคะ เป็นงานปิด งานที่ 2 ก็คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดไทยหับไทยหาบค่ะ วันที่ 9 งานปิด วันที่ 12 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้ วันที่ 13 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค วันที่ 15 งานครบรอบล้าน NRK and K ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ งานนี้น้องขึ้นเวที 18 นาฬิกาค่ะ แล้วก็วันที่ 16 17 18 ถ่ายรายการนะคะ วันที่ 19 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค 20 ถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค วันที่ 21 เทศกาลกินปลาทูแม่กลอง งานประจำปีนะคะ ขึ้นแสดงเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ วันที่ 23 งานปิด วันที่ 24 งานปิดนะคะ แล้วก็วันที่ 25 นะคะ ถ่ายรายการเนาะ วันที่ 26 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ขึ้นแสดงเวลา 21 นาฬิกานะคะ แล้วก็วันที่ 27 งานประจำปีนะคะ วัดหนองนกไข่ จังหวัดสมุทรสาคร ขึ้นแสดงเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ วันที่ 28 วัดป่างิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ขึ้นแสดงเวลา 22 นาฬิกา วันที่ 29 วัด วันสมเด็จพระเจ้าตากสินวันที่ 29 นะคะ วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดราชบัลลังก์ ประดิษฐารามนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ขึ้นเวทีเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ส่วนวันที่ 30 นะคะ วัดโบสถ์ล่าง เสนาจังหวัดอยุธยาขึ้นแสดงเวลา 22 นาฬิกาค่ะ น้าปาก็บอกว่าอาจ มีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะคะสำหรับคิวงานของน้องเดือนธันวาคมค่ะ ก็เต็มเดือนอีกแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ที่ปังมากๆ ปังอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ แบบนี้ในทุกๆเดือน ให้มีแม่ๆ FC แฟนคลับเพิ่มขึ้นทวีคูณนะคะ ขอขอบคุณ คิวงานจาก Facebook ณปลานิพาประดิษฐ์คำไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ด้วยค่ะ หากผิดพลาดประการใดป้าเล็กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการอัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ